สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตรีวิว ไม้ประดับตระกูลเศรษฐี เศรษฐีอินเดีย เศรษฐีเรือนนอก แล้วก็เศรษฐีก้านทอง มีความเหมือนและแตกต่างกันยังไง มาชมกันค่ะ กระถางนี้เป็นเศรษฐีอินเดีย ส่วนกระถางนี้เป็นเศรษฐีเรือนใน พอดีวันนี้วันขณะที่กำลังทำคลิปก็มีพายุเข้านะคะ ฝนกำลังจะตก ส่วนกระถางนี้กระถางเล็กเป็นเศรษฐีเรือนทอง ไม้มงคลทั้ง3ชนิดนี้มีความ คล้ายคลึง และแตกต่างกัน อย่างเห็นเด่นชัดถ้าคนเลี้ยงนี่ จะแยกออกเลยนะคะ กระถางนี้ เศรษฐีอินเดียจะเป็นใบเขาจะเป็นเหมือนไม้อวบน้ำ มีความหนาแล้วก็มีความนุ่ม และมีความมันวาว หนานุ่มและมีความมันวาว ส่วนใบด่าง ขาวขอบข้างก็จะคล้ายกับเศรษฐีเรือนนอก พอดีวันนี้ไม่ได้มีกระถางเศรษฐีเรือนนอกนะคะ คือหลายๆท่านก็จะสับสนอยู่ว่าเศรษฐีอินเดียกับเศรษฐีเรือนนอกใช่ชนิดเดียวกันไหมรุ่นนี้มาอัปเดต จากประสบการณ์ที่เลี้ยงคนละสายพันธุ์ค่ะ แต่เป็นไม้ตระกูลเศรษฐีที่มี หัวอยู่ใต้ดิน เหมือนกัน ส่วนนี่เป็นเศรษฐีเรือนในซึ่ง ลักษณะใบ จะ มีความบาง แล้วก็ มีความแข็ง แต่ไม่ได้อวบแบบนี้นะคะ ไม่ได้อวบแบบเศรษฐีอินเดีย แต่ว่าเศรษฐีเรือนใน ลักษณะใบจะเหมือนกับ ลักษณะความ แข็ง จะเหมือนกับเศรษฐีเรือนนอก เพียงแต่ว่าเศรษฐีเรือนนอกขอบข้างใบที่เป็นสีขาวจะอยู่ข้างนอกเนาะ แล้วก็จะมีลูกที่เขา เกิดจาก ดอกที่พอออกดอกพอดอกแก่ก็จะเป็นต้นเล็กเขานะคะ ก็จะขยายพันธุ์โดยการ แยกต้นเล็กเขาออกไปปลูกติดง่ายค่ะ ที่รุ่นนี้ปลูกติดหมดเลยนะคะ ที่ทำคลิปเมื่อปีที่แล้วก่อนที่จะไป ออสเตรเลียเนาะส่วนกระถางนี้เป็นเศรษฐีก้านทอง เศรษฐีก้านทองจะมีใบเล็ก และสั้น แล้วก็ข้างใบเขาดูดีๆก็จะออกสีเหลืองทองนิดๆ มองผิวเผินก็จะคิดว่าเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่เขาคือเศรษฐีเรือนทองที่มีใบเล็ก ปลายใบแหลม แต่ว่าไม่ยาว แล้วก็แตกกอแน่นแบบนี้ค่ะ แต่ ความแตกต่างที่คล้ายคลึงก็คือ เป็นไม้ประดับ ตระกูลเศรษฐีที่เป็นไม้มงคลที่ เป็นที่นิยม ปลูกประดับ เนื่องจากเขามีชื่อที่เป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ น่าสะสมทั้งนั้นค่ะ คลิปนี้ก็มายืนยันว่าเศรษฐีอินเดีย เป็นคนละชนิดกันกับไม้ตระกูลเศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนในและเศรษฐีเรือนทอง พอดีเขาอยู่ในร่มก็ โน้มกอออกมาหาแดด <laughs> ช่วงนี้แดดร้อนมากมีวันเพิ่งจะมีวันนี้ค่ะวันที่ถ่ายทำเป็นวันที่8 พฤษภาคม พ.ศ. 2666 เป็นวันที่มีพายุเข้าก็เลย อากาศดี ก็มาอัปเดตรีวิวไม้ตระกูลเศรษฐี ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ